โห
เออไม่เอามือปัดไม่เอามือปัด ไม่เอามือปัด
ถ้าผมไปบ้านดาราใครเขาก็จะให้แหละพี่เบนซ์
อ้าว
เยอะโอ้โหเวลาผมมาบ้านใครก็ไอ้แจ็คเอาไปเอาแจ็คใช่โอ้โหพี่ตั้งแต่พี่เกตเอออเล็กก็ให้
เขาก็จะให้ให้เออก็ใจดีใช่ไหม เนี่ยจะเป็นบ้านแรกที่ไม่ให้เนี่ยจะเป็นบ้านแรกที่ไม่ให้แจ็ค
โอ้ยดีชอบ
พี่แจ๊ค
กูรู้แล้วขอของดาราใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมึงนี่เร่งจริงวันนี้ไปรุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่คู่รักผู้ชายเนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ยเจ้าชู้ตอนนี้เนี่ยกลับมารักจริงแล้วเออบ้านพี่ชายกูเองไอสัตว์พร้อมแล้วแป๊บเดียว คือต้องบอกว่า พี่ชายผมเนี่ยนะคุณมิค บรมวุฒินะครับผมกับพี่เบนซ์พรชิตาโดเรมีโดเรมีซ่อนลาเนี่ยก็คือผมชอบ คู่รักคู่นี้มากๆเพราะอะไรรู้ป่ะประเด็นคือเขาเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรักที่แบบว่ารักกันแบบดีมากๆช่วงหนึ่งเลยแต่เกือบเลิกกันไม่รู้ว่าเพราะอะไรและที่สำคัญเนี่ยผมไม่วิดีโอคอลไปหาพี่มิกนะผมรู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนแอบไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราถึงบ้านคุณมิกคุณเบนซ์แล้วนะครับ
เขาตรวจยังคะเนี่ยตรวจยัง
อ๋อตรวจเรียบร้อย
ตรวจแล้วนะ
ไอขนาดนั้นไปถ่ายนอกบ้านไหม
ปลอดภัยครับ น้องเปรมสวัสดีครับ
แจ็คลูกชี้แล้วบอกตกใจ
จ๋า โอ้โทษโทษโทษลูกโทษครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
อาแจ็คเองลูก โทษนะน้องปาง
เปรม
อ๋อน้องเปรม อันน้องเปรม
นี่
เออ
น้องปริมน้อง
โอ้ตกใจเหรอลูก
เออเออ
ปราง น้องปรางเนี่ยคือคนกลาง
อ่า
อ่า
น้องปริมคนคนโต
คนโต
คนเนี้ยที่แจ็คเคยทำร้องไห้
ใช่
ตอนที่
อาแจ็คมีรูปอยู่
ตอนที่แจ็คเจอแล้วนะแจ็คเขาทำอย่างนี้ไหนนะแจ็คทำหน้าใหม่ดิ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
แต่วันนี้ไม่วันนี้หนูไม่กลัวใครแล้ว
เออ
ตอนนี้โอเคแล้ว
ที่มาเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าเขาเนี่ยสะสมแกนดั้มตากล้องผมก็ชอบภรรยารู้ไหมว่าราคามันแพง
เขาไป
ทำไมไม่รักลูก
คน
เป็นดาราคนเดียวที่ที่ชวนไปตีหม้อไม่ไปนะรักภรรยานะ
ใช่แต่บอกมันนะส่งรูปมาให้พี่ดูดูรูปอย่างเดียวไม่ผิดแต่พี่ไม่ไป
อะไรอ่ะ
ขออนุญาตพาไปดูได้ไหม คุยเรื่องหมอนวดพี่
เอา
โทษโทษ
ก็เลยบอกว่าบอกว่านี่มันพูดว่ามิกเป็นคนเดียวที่ชวนแล้วไม่ไป
นี่ไง ไม่แต่ถ้าไปต่างประเทศนะไม่มีใครรู้จักนะ
ได้
เชื่อสิ
เชิญไปเที่ยวเลย
ถ้ากูไปต่างประเทศแล้ววันที่เขาปล่อยแล้ววันที่เขาปล่อยพี่นะ
นานาไงต่างประเทศ
กูเชื่อว่าเขาก็ไม่ปล่อยเขาก็เขาพูดไปอย่างนั้นแหละ
เหรอ พูดไปงั้นก่อน
พูดไปอย่างนั้นเชื่อเชื่อกูจำคำไว้
พูดไปงั้นก่อน
พวกเนี้ย
แต่ไม่ไปดีแล้วเพราะว่าเรามีลูกผู้หญิง
เราตามเขาไม่ทัน
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
อะไร อะไร
อะไร
โดนแล้วโดนแล้ว
ทำไ
โดนแล้ว
อะไร
ม
โอ้อยากเห็นรถมากเลยผมเห็นในไอจีอยู่นะ
เปิดดูไหมล่ะ
เปิดดิต้องเปิดนิดนึง
อามาสิอ่ะ
โอ้โห
เออไม่เอามือปัดไม่เอามือปัด ไม่เอามือปัดคันนี้มันมีที่มาที่ไป
คือ
เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
พ่อพี่ขับรถคันนี้ไปส่งแม่พี่ให้คลอดพี่
เออ
เสร็จแล้วมันก็จอดตายมาประมาณสามสิบปีช่วงที่พี่ไปอยู่ไปเรียนต่างประเทศ
ครับ
อยู่ดีๆวันหนึ่งพี่ก็ปรึกษาพี่เบนซ์บอกอยากทำอะไรให้พ่อจังเลย
เออ
ขอทำคันนี้ได้ไหม
ครับ
พี่เบนซ์บอกเอาสิ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำตอนนี้ทิ้งไปอีกนานๆ
ตอนพ่อ
เอาต้นไม้ไปทำแทน
อ๋อพ่อต้นไม้มัน
พี่ก็เอาไปทำโดยที่ให้กองถ่ายทำ mock up ขึ้นมาเป็นรถคันนี้
อ๋อ
แล้วเอารถมาลากออกไป
เออ
แล้วก็ให้ผ้าคลุมไว้เหมือนเดิมคือเขามองกล้องวงจรปิดก็ยังเห็นคันนี้อยู่
ครับผม
มาอยู่ในผ้าคลุม
อ่า
วันเกิดพี่พอดีพี่เอามาจอดตรงนี้แล้วก็ไปเรียกพ่อแม่ลงมาบอกว่ามีคนจะขายอ่ะสนใจจะซื้อไหม
อืม
แล้วพี่ก็ให้เขาเป็นของขวัญ
ครับ
ของขวัญวันเกิดที่ให้พี่เกิดวันนั้นเป็นวันเกิดพี่พี่ให้เขา
โอ้โหนี่คือรถคุณพ่อ
รถพ่อ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วน
นี่ไง นี่นี่บางส่วนนะนี่
บางส่วนที่อยู่ตรงนี้
โอ้โหข้างในก็ลึกไปเลย
พอเป็น Master Grade เอ็ม จี มันก็คือจะขยับแค่ไปทั้งสี่นิ้ว
ครับ
แต่พอเป็น Perfect Grade เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้เลย
โอ้ตาลอยเลยถ้าอย่างนี้ตาลอยเลยอันนี้ตาลอยพี่มิกเป็นคนชอบใส่นาฬิกามากนะ
ใช่เฉียบ ครับ
ผมเห็นพี่
อันนี้คือที่ใส่ทุกวัน
พี่เป็นพิธีกรคนแรกนะที่ใส่นาฬิกาสองอันนะ
ใช่เพราะว่าพี่เบนซ์พูดว่า
อืม
จะมีทำไมหลายเรือน
อืม
แล้วใส่แต่นาฬิกาสุขภาพได้พี่เปลี่ยนอันนี้ทุกวันแต่สุขภาพอยู่เหมือนเดิม
อืม อ๋อก็คือใส่สลับใส่สลับ
อ่าก็คือสลับใช่ใช่
อ่าเรือนไหนที่จะให้ดู
เรือนนี้
นี่
ที่เคยเล่าให้แจ็คฟัง
ครับผม
เรือนนี้นี่คือ
เดโทนา
ใช่ เดโทนาแต่ว่าเป็นตัวที่เรียกว่า
อ่า
Patrici Dial
อ่า
คือมันจะเป็น error เห็นไหม
อ่าเออเลย
ว่าขอบมันจะลอก
อืม
ขอบมันจะลอก
อืม
นิดนึง
ครับ
ซื้อตั้งแต่เด็ก
เออ
ซื้อตั้งแต่เรียนที่นู่นโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
เท่าไหร่ตอนนั้น
แสนนึง
โอ้โหแสนหนึ่งตอนนี้ผ่านไปน่าจะเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย
อืม อืม
แต่มีเรื่องราวอีกแล้วก็เหมือนรถอ่ะใช่ปะล่ะ
อืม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 
ก็คือให้ลูกหมด
คน คนไหนชอบนาฬิกาให้เรือนนี้แต่เรือนนี้มีมี แบบ
อันนี้ของน้องเปรมหรือหรือน้องปิม
ไม่รู้สักคน
แล้วของลูกแจ็คอ่ะ
เออนี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ไงลามไปแล้ว
อยากหาเมียก่อนเลย
อืม
อันนี้พามามุมเหมือนด่านฟ้า
ดาดฟ้า
ด่านฟ้าที่บ้านนี้
ใช่
อันนี้คืออะไรสะสะเป็นคนเลี้ยงไอ้ไอ้
ป้าปกติมายืนดูแผงโซลาร์เซลล์เล่นๆ
ดูทำไมล่ะนี่ไงไอ้ต้นในกระบองเพชร
<laughs> นี่ กระบองเพชร
อ่า
ชอบชอบ
เท่าไหร่อย่างนี้แพงไหมพี่ต้นใหญ่น่ะ
อย่างนี้ไม่แพงอย่างนี้ประมาณ อันอง
เนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเนี่ยสวยนะเนี่ยอยากซื้อเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวพี่เพาะให้
หรอ
ขอให้รอ
ไม่อยากได้
พี่ให้ได้หมด
คือผมอะอยากเคยอยากมีแบบสักมุมบ้านสักอันหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นแบบอ้วนๆอะผมชอบอะไรอ้วนๆไง
อ๋ออันเนี้ยมันจะน่ารักแต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิดอยากได้ใหญ่ๆมันก็จะแพง
เนี่ย มันน่ารัก เหรอ
เล็กๆมันก็จะถูก
แล้วที่มันเอามาไว้มันล่มไหม
ให้มันบ่ม
บ่ม
บ่มแล้วมันจะออกลูกเร็วอย่างเงี้ยเห็นไหม ออกหน่อมาแล้วก็ชำหน่อเอาพวกนี้ถาดเล็กๆนี่ชำหน่อหมดเลย
อ๋อ โอ้พี่พี่ คุณทำงานเยอะคุณจะมีเวลาไหมเนี่ยคุณมิก
ก็จะพยายามหาเวลามา ดูแลเขาเนี่ยข้างล่างก็คือที่เพาะเป็นเมล็ดไว้ยังไม่ได้แกะเลยสักอัน
ไม่แปลกใจไม่ไปเที่ยวอาบอบนวด
แล้วมันอยู่ในห้องนี้มันกว่า
มีอันหนึ่งที่พี่พี่พี่มิกไปออกรายการพี่วูดดี้อ่ะแล้วก็พี่บอกว่าพี่เกือบเลิกกับพี่เบนซ์อ่ะเพราะว่าพี่เบนซ์ไม่ไม่ค่อยจัดให้พี่อ่ะจริงป่ะ
อ่ะ จริง
ทำไมวะ
เอ้า เราจะมีเมียไปทำไม
ไม่ไม่ไม่จัดให้พี่กี่กี่ปีอ่ะ
อุ้ยก็มีน้องปริมใช่ป่ะ
เออ
ก็จัดอีกทีคือมีน้องปางเลยอ่ะ
โอ้โหใช้เวลารอกี่ปีอ่ะ
ปีกว่า
แล้วพี่ทำไงอ่ะมือ
โอ้มือสากแล้ว
เหรอ
ใช่
เกือบเลิกจริงๆเลยอ่ะ
ไม่หรอกเราก็เลิกไม่ลงหรอกแต่มันก็ถึงขั้นที่แบบต้องคุยกันบ้าง
นิดนึง เออ
แต่งงานกันแล้วมันก็ต้องใช้ชีวิตคู่บ้างแล้วก็บอกเขาตรงๆว่าแม่ก็เห็นว่าพ่อไม่เคยออกไปไหนไม่เคยเกเรไปเที่ยวที่ไหน
เออ เออ
อย่าให้วันนั้นมันเกิดขึ้นเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
เกือบแล้วแล้วถ้าที่แรกถ้าถ้าไปจัดที่ไหน
ซึ่ง ก็แจ็คจะพาไปไหนล่ะ
<laughs> อย่างนี้ แต่ตอนนี้ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วถูกไหม
อืมอ่ามึงจะพากูไปไหนล่ะอ่างี้ดีกว่า ก็
โอ้โห
ก็คือหมดนี่
เฮ้ย นี่หลวงปู่ทวดเต็มเลยไอ้ชัดเจน
ใช่ ก็จะมี
ไอ้โอมนี่หลวงปู่ทวด
กำลังกำลังจัดเรียงอยู่
อุ้ย
อันนี้ยังไม่ครบ
อันนี้สายอะไร
ยังยังไม่ได้จัดเรียงเต็มที่ก็จะมี ฤาษีลิงดำมีอะไรพระ
อันนี้ยอม
นางสมเด็จนางพญา
ฤาษีลิงดำนี่มีเรื่องราวนะ
ส่วนอันนี้ดูไม่เป็นเลยจะเป็นตระกูลสมเด็จใช่ไหมแล้วนี่ก็จะเป็น feel นั้น feel สมเด็จเหมือนกันแต่อันเนี้ยจะเก่าหน่อยก็คือจะอยู่ตรงนี้
อืม น่าไปหาเดี๋ยวถ้าวันไหนไปบ้านคุณบอยท่าพระจันทร์นะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เออ อยากไปมากเลยเนี่ย
ไปให้เขาดูเหรอ
อ่ะเอามาฝากผมไว้ก่อนวันนี้
เออเออเออไว้นี่แหละ
อ๋อ
นั่นนั่นนั่น
ไว้นี่แหละ อื
หยอกหยอกหยอก
มไว้นี่แหละเราเราก็อืม
หยอกหยอกหยอกอ่ะดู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 
อืม
อันนี้น่าสนใจ
เปิดที่เปิดที่
ถ้าเป็นกล่องนี้น่าสนใจ
เปล่าอันนี้อันนี้
ในกล่องดูดีใช่ไหม
เออ
คือ
ดูจาก
ถ้าในกล่องดูดีเนี่ยเป็นเรื่องแหละ
ในกล่องนี้น่าจะมีอะไรใช่ไหม
นี่อะไรนี่อะไรขออนุญาตแกะนะครับ
เอาสิครับ
หลวงตู่
อืม
หลวงตู่ที่ดูอยู่ทุกวันนี้ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
<laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นท่านเจ้าคุณนอ
อะไร เอาท่านเจ้าคุณนอ
อ่าเจ้าคุณนออันนี้หลวงปู่ทวด
ครับผม เยอะมาก
อันนี้ก็จะเป็น
อะไรอาจารย์
อันนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
อุ้ยเป็นเรื่องแล้วอันนี้ขอดูได้ไหมฮะ
อันนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
โอ้ยหลวงพ่อแดงโอ้โห
เอ่อ
อ่ะเช่าอันนี้
เฮ้ยใจเย็นดิ
เช่าเลย
ใจเย็นพ่อ
มียังที่บ้านมียัง
ยังเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปถามอย่างนั้นสิเรา
เอาเหรอ
ยังเลยอ่ะ
อันนี้สมเด็จพระปิลันซึ่งอันนี้นี่คือเราห้อยตั้งแต่ตอนเราไปเรียนที่อังกฤษ
อ๋อตอนเด็กเลย
ใช่แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าอันเนี้ยเราไม่รู้จัก อันเนี้ยใครให้มาก็ไม่รู้
อันนี้นี่ไง
จำไม่ได้แต่พี่แจ็คบอกว่าองค์นี้มึงเข้าตู้เซฟเลยพระราหูอาจารย์ปิ่น
เอาเหรอ
อืม
ของอาจารย์ปิ่นใช่ไหมถ้าผมไปบ้านดาราใครเขาก็จะให้แหละพี่เบนซ์
ใช่
อ้าว
เยอะโอ้โหเวลาผมมาบ้านใครก็ไอ้แจ็คเอาไปเอาใช่โอ้โหพี่ตั้งแต่พี่เกตเอออเล็กก็ให้
เขาก็จะให้ให้เออเขาใจดีใช่ไหม เนี่ยจะเป็นบ้านแรกที่ไม่ให้เนี่ยจะเป็นบ้านแรกที่ไม่ให้แจ็ค
โอ้ยดีชอบ
อ่ะนี่
โอ้โหเป็นเรื่องละ
หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญคู่กัน
โอ้โห
เป็นยันเดียวกับองค์ที่พี่มี อันเนี้ยข้างหลังน่าจะเป็นยันเดียวกับในหนังสือที่เขียน
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ให้ผมเลยเหรอสมมุติถ้าคัดแล้วไม่มีคืนนะ โอ้โหนี่เขาให้จริงแล้วอันนี้เขาให้จริงแล้ว คอนเซ็ปต์ขอของดาราครับพี่บิ๊กพี่เบนซ์ก็คือว่าเขาจะมีประมูลทำบุญ สนใจไหมฮะ
ถามสนใจดิ
อ่ะอันนี้เขาแสดงว่าเขาชอบ
นี่คือเราไปทำบุญเอาเอาของเราไปแล้วก็ไปประมูลใช่ไหม
ใช่ครับผมประมูลทำบุญทุกบาททุกสตางค์ครับคุณมิกครับอยากประมูลเลยครับ
เออ
ชอบตรงคุณตอบไว้ไว
ฮะ
เอาสิทำบุญ
เอาสิอ่า
สิ่งที่จะให้คือ
นี่
คือ
เป็นพระเหรอประมูลพระนะครับ
เลยครับ ประมูลพระละกันเป็นหลวงปู่ทวดเป็นพระที่ผมนับถือและเคารพที่สุด
อืม
ก็เป็นองค์นี้ละกันซึ่งองค์นี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าได้มานาน
ฮะ
ได้มานานแล้วเป็นมีพระปรมาภิไธยด้านหลังสกด้วย
โอ้โห
ก็เลยรุ่นนี้เพราะรุ่นนี้ประวัติดี
ครับผม
ครับผม
เริ่มประมูลที่เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าบาทพอเลขมงคลเอา
เริ่ม
เนาะ
แค่นั้น
ที่เก้าสิบเก้าบาทใน ไอ จี แจ็คแฟนฉันเท่านั้นนะครับผมรายได้ทั้งหมดจะทำบุญที่ไหนครับคุณเบนซ์ครับ
อืม เบนเลือก
ไปโรงพยาบาลส่งเนาะ
เออ
อ๋อโรงพยาบาลสงฆ์เลย
นะ
ใช่
นะฮะก็นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ
เออ
ปึ๊บ
ไปทำบุญให้พระต่อ
ใช่
นี่นะฮะปึ๊บ หลวงปู่ทวดนะครับผมที่พี่มิกเนี่ยนับถือมากๆแล้วก็เริ่มที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่เบนซ์บอกว่าทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ทุกบาททุกสตางค์นะครับผมใน
อืม ใช่ ครับ
ไอ จี แจ็คแฟนฉันเท่านั้น โหพี่
นี่คือของคุณปู่ซึ่ง
โอ้โห
พ่อพี่บอกว่าเดี๋ยวพอพี่ทำบ้านใหม่ หาห้องหนึ่งให้ท่านทุกองค์ด้วย
โอ้โหพี่พี่เบนซ์ของจริงเลยอะ
เก่าโบราณใช่
เยอะมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่เชียงแสนอะไรอย่างเงี้ย
พระอะไรที่แบบว่าที่พี่เคารพนับถือมากที่สุด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
เพราะว่าตอนเด็กๆที่พี่เกิดมาเหมือนคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าพี่ไม่สบาย
อืม
อืม
แล้วสมัยคุณปู่เนี่ยจะมีร่างทรงของหลวงปู่ทวด
อ่า
แล้วร่างทรงเนี่ยบอกว่ายกให้มาเป็นลูกของเราคือลูกของหลวงปู่ทวดแล้วจะหาย
อืม อืม
พี่ก็หายจริง
หายจริงเลย
หายจริงหลังจากนั้นคือตั้งแต่เด็กยันโตก็คือหลวงปู่ทวดอยู่ในใจ
หลวงปู่ทวดอันนี้เป็นพระแล้วถ้าเป็นเทพล่ะ
แล้วมันเหมือนกันเลยหลวง
เทพ
เทพ
ปู่ทวด
เทพก็พี่ก็จะตอนนี้คือนี่เลย
อ๋อท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณและกลายเป็นชอบปางนี้
อ่า อุ้ย ก็ปางนี้ที่อยู่ อ่าที่พิษณุโลกไง
วัดใหญ่
อ่า
นั่นแหละวัดใหญ่นะที่พี่มดดำไปถ่ายเนี่ยพิษณุโลกนั่นแหละ
จิพี่พี่อ่ะชอบปางนี้และเชื่อไหมพี่ขึ้นมาหา
อ่า
พี่ขึ้นมาหาเนี่ย
อ่า
พระพุทธชินราชแต่ละองค์เนี่ยนี่ไงแล้วพี่ก็เจออยู่นี่ ปลื้มมาก
อืม
ปางนี้
ดวงดีแล้วดวงเปิดแล้วเพราะว่าวันเนี้ยที่เราถ่ายนะวันที่สองแต่วันที่สี่ห้าเมษาเนี่ยเป็น
ทำไม ทำไม
อ่า
วันที่พี่ทรายมาดามฟินเนี่ยเขาจะหล่อพระ
อ่า
องค์นี้เลยนี่แหละ
อย่าบอกว่า ไอ้ที่พี่ถามแจ็คว่าพิธีนี้
นั่นแหละ ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
แล้วเข้าไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวโทรถามเลย เนี่ยแหละเดี๋ยวโทรให้เลยเดี๋ยวเราไปเลยจองตั๋วเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณทรายครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ฮัลโหลสวัสดีคุณสาย
ดูสิพี่ทรายตรงมาก
ผมผมบอกแจ็คว่าผมชอบท้าวเวสสุวรรณแต่ผมชอบปางนี้
เอางี้พี่ทรายคือผมเห็นเขาวันนี้วันที่สองที่เราถ่ายทำรายการแล้วปรากฏว่าพิธีใหญ่ของพี่ทรายคือวันที่สี่กับที่ห้าที่พิษณุโลก
ที่วัดใหญ่อะนะวัดภาษีอะนะ
วัดใหญ่ คิวคุณคงไม่ว่าหรอกคุณไม่ต้องไปหรอกมั้ง
คืนคิวเดี๋ยวนี้เลย
คุณติดละครหรือเปล่า
คืนคิวละกัน
เอาพี่เบนซ์ไปด้วยนะพี่ทรายนะ
ไปด้วยนะคะ
ได้ยินดีมากๆเลยค่ะแจ็ค
เย
นะ
้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สายเตรียมเตรียมแบบทำพิธีให้เลยเดี๋ยวแจ้งที่วัดใหญ่ให้ค่ะ
เย้
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วได้ไปแล้วเนี่ยคุณทรายน่ารักมากๆ
โอ
ขอ้บคุณครับ
ยดีใจ
อ่ะตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่พิษณุโลกเรียบร้อยนะครับผมผมโทรนัดพี่ทรายมาดามฟินไว้นะครับพี่ทราย พี่ทรายเล่นกับผมหน่อย อ๋อนอนแล้วเหรอวงการมายานะครับ ยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์สวัสดีครับ ขอของดารานะครับมาปล้นบ้านคุณทรายมาดามฟินครับ
ค่ะ ค่ะ ตกใจมากเลย
ตกใจคือกลัวโดนผมปล้นนะครับเรื่อง
ใช่ <laughs> ล็อกห้องอะไรหมดแล้วใช่
ทีมงานมาดามฟินล็อกบ้านเรียบร้อยแล้ว คือต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่าพี่ทรายมาดามฟินเนี่ย
ค่ะ
ของเยอะมาก
แต่ไม่เคยไม่เคย
เดี๋ยวมี
ไม่เคยบอกใครเลย
ไม่เคยบอกใครอะเอางี้ว่ะอยากให้ดูเพราะว่าของเยอะมากๆฝั่งนู้นเนี่ยแบรนด์เนมทั้งนั้นนะฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ใช่ เป็น เป็นงานศิลป์ค่ะงานของอาจารย์เฉลิมชัย
งานศิลปะ เดี๋ยวคุณมีคุณเป็นรองไหนละ
ได้ค่ะไป
มีเตี่ยด้วยอะตามมา
ค่ะ
ตามมาเลยครับ มาขอของดารานะครับผมบ้านพี่ทรายมาดามฟินนะฮะก็เจอเตี่ยแล้วก็คุณแม่พี่ทรายนะครับสวัสดีนะครับเตี่ยครับคุณแม่สวัสดีครับผมวันนี้เห็นบอกว่าเตี่ยมีของดีมาให้พี่เบนซ์กับพี่มิก
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับอันนี้ให้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
ด้วยใช่ไหมฮะ
เนื้อทองคำ
โอ้โห
อืม
ราคาหลายอยู่
ราคาหลายอยู่นะครับมาขอของดาราใช่ไหมฮะ
อันนี้ได้แล้ว เม็ดสุดท้ายแล้วเมื่อคืนไปนั่งค้นดู
เห็นไหมล่ะชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วขอของดารา
ขอของดารา
ขอของเตี่ยครับเปลี่ยนชื่อรายการ
ขอของเตียดีกว่าเปลี่ยนชื่อรายการใหม่
ขอของเตีย
ของคุณมิกเนี่ย
ครับ
นั่งคิดไปคิดมา
ครับเตี่ย
โน่นเลยชินราชรุ่นจักรพรรดิพิธี ปีสองห้าหนึ่งห้านิยมที่สุดในพิษณุโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย
โอ้โห
ขอบพระคุณครับพ่อคร
หนึ่งห้าเลัยอะ
บ
อันนี้ให้แจ็คไว้มอบให้แฟนรายการ
โอ้โห
โอ้เฉียบ
เป็นฮะเป็นขอของดาราที่แบบเทปนี้มีความสุขมากๆยิ่งกว่าดาราก็เตี่ยเลยแหละเรียบร้อยแล้วเตี่ย
เออ
หมดแล้วครับ
นะขอบ ขอบคุณครับเตี่ยขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์เฉลิมชัย้วาด
อุ ย
วาดที่ ยู เอส เอ นะฮะ
อืม
เตี่ยบอกนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นภาพวาด
นี่วาดที่ ยู เอส เอ นะครับมีลายเซ็นด้วยอันนี้รูปเดียวเลยเป็นรูปเป็นรูปสัตว์ที่
อุ้ยสวยมาก
รูปสัตว์ที่อาจารย์เฉลิมชัยวาด
อาจารย์เฉลิมชัยวาดใช่ไหมครับพี่สาย
ครับ
ค่ะ
โอ้ยสวยมากอ่ะ
นี่เลย
สวยมาก
เฮ้ยเป็นสิงโตที่ดูแบบ
ใช่ค่ะ
ขนลุกทำไมเนี่ย
แต่อันนี้ก็เป็นฝีมือของอาจารย์เฉลิมชัย
ใช่หมดเลยค่ะ
ใช่
หมดเลยนี่
หมดเลยค่ะ
อันนี้หมูป่าไงที่ที่ที่ออกจากถ้ำอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่คนละหมูป่ากัน
อ๋อ
จริง
คนละหมูป่ากันที่ออก
มาจริง
ไม่ใช่ ก็อันนั้น
จริง
จริง
ค่ะ ที่ทีมหมูป่าค่ะ
ใช่
จริง
จริง
ใช่
เขาวาดจริง
เหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยกลายเป็นไม่เชื่อผมไปแล้ว
ไม่เชื่อ
<laughs> ใช่ไหมคะเจทีมหมูป่าเนาะคะ
ไม่เชื่อ
นี่ไงก็ที่เขาออกจากถ้ำเขาเลยวาดไง
ใช่ อ๋อแต่ทำใช่
อ๋อ
นี่แหละ คืออันนี้เป็นบางส่วนที่ของอาจารย์เฉลิมชัยแต่สิ่งที่พี่มิกพี่เบนซ์เนี่ยอยากให้พี่ทรายพาไปคือวัดใหญ่
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าตอนวิดีโอคอลมาเนี่ยพี่อยากไปไหว้และขอพรเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณมากๆ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เตี่ยเป็นคน
ได้เลยเดี๋ยวเตี่ยพี่ทรายเป็นเจ้าภาพค่ะที่วัดใหญ่แล้วก็มาดามฟินก็คือเป็นร่วมสร้างองค์องค์หล่อเท่าองค์จริงเลยค่ะให้คน
อ่า
ครับ
อืม
กราบไหว้บูชา
อุ้ยดีจังเลยครับ
ใช่
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวเราจะไปวัดใหญ่กันพี่มิก
ใช่ค่ะ
วัดใหญ่วัดพระศรีมหาธาตุ
พี่เบนซ์ พาพี่มิกพี่เบนซ์นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ไปทำพิธีกันนะฮะเรื่องเกี่ยว
ดี
ใช่
กับท้าวเวสสุวรรณอ่ะเราไปกันครับ
เลย
ไปค่ะ
เนี่ยเลือกเลยพี่มิกพี่เบนซ์ มุมนี้แหละคือชอบมากๆก็คือมาออฟฟิศพี่สายมาดามฟินเนี่ยผมจะไปยืนตรงนี้เกือบชั่วโมงกว่านะใบไหนดีครับที่จะประมูลประมูล
น่ะ จะบอกจะบอกว่าแบบนี้ค่ะตอนแรกที่คุยกันอ่ะก็ยังคิดว่าเอ้ยจะเอาแบรนด์เนมสักใบหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไหนๆพาพี่มิกพี่เบนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปวัดใหญ่กันใช่ไหมคะ
ครับ
เรารุ่นอาทาเวศที่เรากำลังจะไปกันเนี่ยคือหายากมาก
อืม
อือฮึ
ตอนนี้ใบจองแบบคูณสามคูณสี่ละหาของไม่ได้แล้วพี่ทรายพอมีเดี๋ยวจะให้แบ่งให้แจ็คเนี่ยแหละเอามาประมูล
ค่ะ
อ
เปิดืที่เริ่มต้นที่แปดบาทพอห้ามเกินนะ
ม เดี๋ยวนะหมายถึงเดี๋ยวคุณเบนซ์คุณมิกมาเป็นพยานด้วยนะครับสิ่งที่เขาจะประมูลคือไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนม
ใช่ <laughs> ค่ะ
ครับ
แต่จะประมูลประมูล
ปุ๊บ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 
ประมูลท้าวเวสที่วัดใหญ่ก็คือเป็นวัดแตกเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะรุ่นวัดแตกเลย
รุ่นวัดแตกนะฮะเป็นท้าวเวสเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้
ค่ะ ใช่ เราให้เริ่มให้เริ่มแค่แปดบาทพอถ้าเกินกว่านี้ไม่ได้นะแจ็ค
เพราะ แปดบาทมีความหมายนะ
อ่า
ทำไมครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยมาดามฟินเข้าสู่ปีที่แปดแล้วค่ะ
นี่นะฮะ
อุ้ยเร็วมาก
ก็เลย
จะไปทำบุญที่ไหนฮะพี่อยากทำที่ไหน
ให้แจ็คเลือกเลย
เอาผมเลือกเลยเนาะแล้วเดี๋ยวผมส่งหลักฐานมาให้ดูแล้วกัน
ให้แจ็คเลือกเลยค่ะ แต่เขาขอเด็กเขาขอเป็นเด็ก
คุณเป็นเด็กนะโอเคได้เดี๋ยวก็รัชดาแหละถ้าเด็กอ่ะเฮ้ย
ค่ะเป็นเด็กค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นคนละเด็ก
แฟนคลับของผมเนี่ย ผู้ชายจะเยอะช่องแจ็คแฟนฉันเนี่ยก็เลยอยากจะบอกพี่ทราย
อืม สรุปสรุปมีแต่ลูกค้าผู้ชายทั้งนั้นเลย
อ๋อจริงหรือเปล่าผู้ชายซื้อเยอะ
เพราะว่า มาดามฟินเนี่ยเขาเพิ่งทำน้ำหอมของผู้ชาย
ใช่ค่ะ ใช่
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่อ่ะขอเข้ามาดูหน่อยคุณ
ค่ะ
อ่า
นี่ก็เป็นเซ็ตของผู้ชายเลย
ของผู้ชายค่ะ
ครับ
อ่า
ก็คือคือที่ให้ที่แจ็คฉีดอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะแต่
ผม
หยิบตัวนี้
ว่าเรายังไม่เคยเอามาขายกันเป็นเรื่องเป็นราว
ไลฟ์ ไลฟ์นี่
ใช่
แอบดมหน่อย
ดมได้ไหม
ปกติ ดมได้เลยฉีดได้เลยครับ
ได้ค่ะ
อันนี้คือ Light
ปกติเนี่ย เราจะเราจะเห็นแต่มาดามฟินอาของผู้หญิง
อืม
รุ่นคลาสสิกของผู้หญิงค่ะ
รุ่นคลาสสิกนะครับผม
อันนี้คือแบบมีความ
Light Moon
มีความแมนมากขึ้น
ความผู้ชายผู้ชาย
นี่
สำหรับคุณผู้เฉพาะแล้วค่ะแจ็ค
ชอบมากพี่
เวลาฉีดไม่ต้องฉีดเยอะขนาดนี้นะคะ
ติดติด ติด
หอมเชียร์
ค่ะ
เห็นปะล่ะมีน้ำหอมผู้ชายแล้วเพื่อนๆเอฟ
หอมอืม
ซี ทุกคนผมใช้จริงนะเพื่อนๆอืม
ใช่ คุยกับพี่มดอยู่เลยว่าปกติพี่มดจริงๆอ่ะกินไอ้แจ็คมันต้องมีอะไรดีนะพี่เพราะ
ใช่
เออ
ว่าเวลาไปลงอ่างลงอะไรเงี้ยผู้หญิงไม่มีทีท่ารังเกียจเลย
อ่า ถ่ายงานถ่าย
อ่างอ่าง
อ๋อใช่
งานถ่ายงานลงอ่างเลย อันนี้เป็นโซเซ็กซี่อัน
ค่ะ
อ่า
นี้ที่โมมินาโมมินาเนี่ยใช้เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
เนี่ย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 
ใช่
อันนี้ก็หอมมาก
หอมค่ะ
โอ้พี่
มีตัวหยดชุดชั้นในด้วย
ใช่
พี่เบนซ์
ซึ่งดี
ใช่
พี่เบนซ์
ดี
มีตัวหยดชุดชั้นใน
นี่
เบสไม่รู้หรือยังไง
นี่
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ
body oil มีตัวหยดชุดชั้นในกางเกงในมันจะหอมแบบ โอ้ว้าวลูกคนที่สี่ต้องมางานเนี้ย
ต้องจัดต้องจัดใครสนใจนะครับ แอดไปที่ไหนครับพี่สาย
ค่ะก็ add ไปเลยนะคะที่แอดฟินเก้านะคะอยากเลือกน้ำหอมให้ถูกกับบุคลิกตัวเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามีทีมงานแนะนำ add ไลน์เข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยค่ะแอดฟินเก้านะคะแล้วจะบอกว่าเห็นไหมมันจ้องอีกแล้วจะ
ไม่ปีเสือให้ดูเฉยว่าสีนี่สวย
จะบอกว่าสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาจากช่องแจ็คแฟนฉันนะคะพี่ทรายจะมีปู่เวทให้ด้วยจากวัดใหญ่เลย
ปีเสือ ครับผม อืม
โอ
แต่
ให้อีก
้
ว่าเป็นเป็นองค์เล็กๆนะคะต้องซื้อก่อนนะคะ
เหรอ เออ
อ่า
เป็นลูกค้ามาดาม
ซื้อก่อน
ซื้อปุ๊บ
ฟินนะคะแล้วก็บอกว่ามาจากช่องแจ็คแฟนฉัน
อ่า อ่า
ครับ
พี่สายก็จะมีปู่เวทเอาไปให้บูชาด้วย
วันนี้เราปิดด้วยเป็น exclusive ครับเราจะปิดด้วยศิลปินชื่อดังนะครับผม
อืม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 
อ่า
ขอต้อนรับคุณโจโล่งครับเพลงมาดามฟินครับ สามสี่
มาดามฟินมีมากกว่าความหอมต้องมนต์ชั่วโมงต้องมนต์เสน่ห์ที่คอยจะหล่อหล่อของดีจริงเอ๊ะเอวิพา
ตรงนู้น ตรงนู้นไหมต้องเห็นมาดามฟิน
ขอบคุณโจโล่มากครับ
เดี๋ยวไม่พูดเลยว่า
เดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปฟัง
ของของดีครับมาดามฟินไม่คิดจะใช้ดาราจะใช้แทน
อ๋อเอาเพลงเท่านั้นเหรอ
อีกสักทีหนึ่งสามสี่
เลย มดดำเซนชวชีบอกคอนเฟิร์มเมดเซนชวดเป็นมิกนิผสมไอ้ไม่ได้ละลืมละ
เช้าเช้าเช้า
ต้องมนต์ชั่วโมงต้องมนต์เสน่ห์ที่คอยจะหล่อหลอม ของดี made in Thailand เซเลบละลาไม่ดีจริงไม่คิดจะใช้แทนอ่ะมดดำเซนชวชีบอกคอนเฟิร์มเอสผสม
ไป
ฟังก่อน
มิกเนียนฟิลเดไลกับโชนี่เออโคตรฟินแบน
โย อืม
น้ำหอมเมืองไทยยืนหนึ่งไม่มีอะไรคิดจะมาเทียบจบ
นี่
เออ
มาดามฟินนี่คุณเอาเขาร้องเพลงเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลาหน่อยลาคุณมิกคุณเม้นหน่อยโอเค
อ๋อ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไปแล้วครับ
ขอบคุณนะค
ครับ
แฟนขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ